เพราะว่ารักที่คอยเฝ้ารอเพื่อรัก
คุณกับคุณดาวนี้หน้าตาเหมือนกันมากเลยจริงๆนะครับ แยกกันแทบไม่ออกเลย
แม้เธอนั้นไม่มีทางไม่มีวันปันใจให้กับฉัน
ฉันไม่น่าเกิดมาเป็นแฟนกับแกเลยจริงๆหนึ่งเดือน
เธออยากจะให้ใครคนหนึ่งหายไปจริงๆ พูดง่ายๆ ถ้ามีคุณ ก็ต้องไม่มีฉัน
พี่ดาวเกลียดเดือนมากขนาดต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ
เรื่องนั้นผมไม่รู้ ผมรู้แค่ว่าคุณเดือนเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมรักเท่านั้น และผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอ ไม่ว่าจะเป็นผีหรืออะไรทั้งนั้น
มันมาทางนี้ด้วย
พี่ดาวจอดนะพี่ดาว